ร่วมค้นโดย วิวัฒตคลินิก คลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ Principal Healthcare
ช่วงนี้จะเป็นการออกไปสำรวจกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ ฝากน้องเทนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เทมครับไรวินทิพมาศครับ วันนี้เทมมาอยู่ในรายการคนค้นคน The Explorer วันนี้ครับเทมได้โจทย์มาครับให้ออกมาสำรวจงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพหรือว่า BangkokDesignWeek ในปีนี้ครับเขามีธีมชื่อว่า Set Ground to Grow ครับแล้วก็ตอนนี้ครับเทมอยู่ที่บริษัททีวีบูรพาครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับร่วมในกิจกรรมนี้ครับในกิจกรรมของที่นี่ครับก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับจะมีการเป็น Exhibition จะมีการเสวนาแล้วก็จะมีการแสดง ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เทมพาเข้าไปสำรวจดูครับว่างานจะน่าสนใจขนาดไหนตามมาเลยครับ กิจกรรมแรกที่เราจะไปดูกันครับก็คือห้องบรรยายครับในหัวข้อศิลปะในอิสลาม ความงาม ความหมาย และการนำไปใช้ในชีวิตครับน่าจะล้ำเลยเพราะเป็นศิลปะเฉพาะทางแบบอิสลามด้วย ต้องถอดรองเท้าก่อน
ว่าถ้ามีใครมีคำถามในระหว่างที่เราคุยกันอยู่หรือว่า
ขอเริ่มจากความหมายก่อนค่ะ คนจะเริ่มเข้าใจความหมายก่อน คือพูดถึงศิลปะอิสลามเนี่ย งานออกแบบของตัวเองมาแชร์นะคะ เพราะว่าประเด็นที่ ชิรีนจะพูดถึงในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของลวดลายในศิลปะอิสลาม แล้วก็
วันนี้ทางสถาบันศิลปะอิสลาม ผมอาจารย์วรพจน์ วยเวทานะครับ วันนี้เราได้นำกิจกรรม Islamic Geometry Paper Cut นะครับมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจและเข้าถึง ศิลปะอิสลามแบบง่าย เบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเราดูง่ายๆ เราเห็นวงกลมในนี้เนาะเราเห็นวงกลมในนี้ เราจะเห็นว่า วงกลมเนี่ยสามารถนะครับทำให้เกิดรูปทั้งสามเหลี่ยมและรูปหลายเหลี่ยม สมมุติว่าเราใช้วงกลมมาวนรอบพร้อมกัน 6 วงเราจะเกิดทิศทางที่เรา แบ่งออกเป็น 12 ส่วนได้
จริงๆศิลปะอิสลามนี่สวยสวยแบบสวยมากๆเลย
ครับ
ดูล้ำลึกจริงๆเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์อะไรทุกอย่างเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของคณิตศาสตร์ด้วยคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นตัวหลักเลยของศิลปะแบบอิสลามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อคณิตศาสตร์มีความเจริญตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 8 แล้วจากนั้นเรื่อยมาเนี่ยศิลปะอิสลามจึงมีตัวตนที่ชัดเจน Set ground to grow เนี่ย
อืม
เรากำลังจะพูดถึงเรากำลังจะสร้างสิ่งที่จะเจริญเติบโตไปด้วยกัน
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ geometry เนี่ยมันเป็นเรื่องระบบโครงสร้างแรกเลยของการสร้างตัวตนของศิลปะอิสลามเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นแล้วเราจึงนำ geometry
อืม
มาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสจากจุดเริ่มต้นเลย จากโครงสร้างเมื่อคุณเข้าใจโครงสร้าง
ครับ
เมื่อโครงสร้างงดงามทุกอย่างก็งดงามครับ
อืม ชื่นชมเลยคนที่ทำออกแบบมาแต่แรก
ครับ
สวย
ครับ
และกิจกรรมต่อไปครับที่เทมจะพาทุกคนไปสำรวจก็คือกิจกรรมของทางโฮมรูมครับอาณาจักรพิทักษ์ความสุขซึ่งเขาตั้งชื่อว่าปะติดต่อบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ จริงๆห้องนี้กิจกรรมนี้ดีมากเลยมันเหมือนทำให้เทมแบบ ได้ย้อนเวลากลับไปอะทั้ง นึกถึงตัวเองในสมัยก่อนรวมถึงได้ทำกิจกรรมที่แบบวาดรูประบายสีซึ่งเราไม่ได้ทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ววันนี้ก็ได้กลับมามันเป็นพื้นที่ของการย้อนความทรงจำการเดินทางการสำรวจของตัวเองได้เลย เดี๋ยวนอกจากกิจกรรมครับที่เราวาดรูปเมื่อกี้เดี๋ยวในห้องนี้เขาจะมีกิจกรรมอื่นอีกแต่เทมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันไป แล้วในห้องนี้รอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเมื่อครู่นะคะเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ไปแล้วเนาะ
ครับ
นะคะ พูดถึงในเรื่องของการอยู่กับคนอื่น คราวนี้เราจะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะสำรวจภายในนะคะ
จริงๆกิจกรรมนี้เจตนาจริงๆแล้วคืออะไรครับพี่
เริ่มเรื่องเลยอะค่ะ เราอะอยากจะทำ Art Eco ค่ะ เราเอาสิ่งที่เราเคยมีอยู่แล้วอะค่ะ มาใช้เป็นงานศิลปะแบบใหม่ขึ้นมาคอนเซปต์ของเราจริงๆอะค่ะ
ครับ
เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้อะค่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยอยากจะให้กลับมาทบทวนกับตัวเองเนาะว่าแล้วที่ผ่านมาล่ะ
อืม
มันมีเรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองเราบ้าง
อืม
เพราะว่ามันเป็น ความรู้สึกเนาะที่เกิดขึ้นในมนุษย์ทุกคนนะคะว่าในทุกชีวิตเนี่ยอย่างน้อยคืออาจจะเริ่มจากตัวเราเองที่เคยเก็บอดีตมาไว้เนี่ยณปัจจุบันน่ะเราอยากจะบอกอะไรกับตัวเราเองบ้าง
อืม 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 อืม
ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
กรรมการผู้จัดการบริษัททีวีจีกล่าวต้อนรับทุกท่านสักเล็กน้อยค่ะ
ทำกิจกรรมของ BangkokDesignWeek ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นำเรื่อง art เข้ามานำเสนอแล้วก็เล่าเรื่องนะครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยครับก็เป็นการแสดงพิเศษครับที่ถูกจัดทำมาเพื่องานนี้ ชื่อเรื่องว่ากลุแห่งความทรงจำครับที่นำแสดงโดยคุณวรรณศักดิ์ศิริล่าเป็นการแสดงแบบ solo performance นะที่จะพาทุกคนย้อนอดีตไป100 กว่าปีก่อน จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเทมพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยตอนนี้เขาเตรียมตัวกันใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเทมไปล็อกที่นั่งก่อนเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
ว่าคงไม่มีวันที่จะพัฒนาอะไรได้แล้ว แสงมันแยงตา ไปเอาผ้าม่านตรงนั้นลงให้หน่อยสิคะ ฉันต้องยอมรับ ว่าฉันทำได้ แค่นิ่งเฉย
จบแล้วครับกับการแสดงชุดพิเศษกลุแห่งความทรงจำต้องบอกว่าดีมากๆ เพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยพาเราย้อนเวลากลับไปในอดีต ไปเจอกับหญิงสาว3คนครับที่ต่างที่มาต่างวัฒนธรรม แต่ว่ามาอยู่ในจุดจุดเดียวกัน และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือการที่เทมได้ออกมาสำรวจงานในงาน BangkokDesignWeek ใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าในปีถัดไปครับเขาจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกครับเทมเชื่อครับว่าใครที่ได้มางานนี้มันเหมือนการที่เราได้ออกมาสำรวจตัวเอง หรือได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทุกคนแน่นอนครับ